Audio Jungle.
ที่จากการตรวจสอบเบื้องต้น3 คัน3ลำแรกเนี่ยได้เครื่องยนต์รายงานไปให้กับพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง ได้ครับผมครับ ยังเหลืออีก2ลำนะกำลังดำเนินการ
ครับก็ต้องกราบเรียนนะครับนะฮะวันนี้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับรวมถึงท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะประธาน คณะกรรมการประมง ประธานคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาตินะครับนะฮะวันนี้รัฐบาลไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่อง การทำประมงโดยถูกกฎหมายนะครับนะฮะเพื่อจะเน้นหนักในเรื่องของการดำเนินการประมงในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่อง IUU นะครับที่ผ่านมาต้องกลับเรียนว่า รัฐบาลไทยเนี่ยได้รับการ ปลดใบเหลืองนะครับ แล้วเป็นใบเขียวแล้วในขณะนี้ตั้งแต่ในช่วง2 ปีที่ผ่านมานะครับโดย สหภาพยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยโดยรัฐบาล ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนะจึงได้มอบหมายกับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาตินะได้ดำเนินการในเรื่องการที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำในอาเซียนนะครับในการต่อต้านการทำประมงในลักษณะ IUU ก็คือเป็นการทำประมงที่ ผิดกฎหมายขาดการรายงานแล้วก็ไร้การควบคุมนะครับ เพราะฉะนั้นผมโยงที่ไปที่มาของเรื่องการตรวจสอบนะครับโดยในส่วนนี้เนี่ยทางกองทัพเรือนะครับโดยทาง ศรชลนะครับโดยก็คือศูนย์รักษาผลประโยชน์ของชาตินะครับทางทะเลนะครับ นะได้ดำเนินการตรวจสอบแล้วก็พบการทำผิดนะครับและได้มีการแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็จากการดำเนินการต่อมาในส่วนของชุดปฏิบัติการทางทะเลนะครับนะซึ่งท่านรองนายกประวิตรได้มอบหมายให้ผมเนี่ยเป็นประธานคณะทำงานในการเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบควบคุมแล้วก็เฝ้าระวังในเรื่องของการทำประมงที่ผิดกฎหมายนะครับ นั้นเมื่อเราตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการอายัดแล้วก็ กักเรือทั้งหมด5ลำไว้นะครับเราพบว่าเรือทั้ง5ลำเนี่ยมีพฤติการที่มีการปกปิด นะทั้งในส่วนของเรื่องทะเบียนเรือนะครับโดยการใช้ แผ่นป้ายเรือที่เป็นของมาเลเซียนะครับความจริงแล้วเรือทั้งหมด5ลำเนี่ยเป็นเรือสัญชาติอินโดนีเซีย นะครับนะแล้วก็ปกปิดทะเบียนเรือแล้วก็ชักธงของอินโดนีเซียนะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนของเรือ5ลำเนี่ยเมื่อเราตรวจสอบพบว่าเป็นเรือสัญชาติอินโดนีเซียทั้งหมด นะครับไม่โทษเป็นสัญชาติมาเลเซียทั้งหมดนะครับซึ่งรัฐบาลมาเลเซียเนี่ยห้ามเรือมาเลเซียทุกลำนะครับนะเดินทางเข้ามาในน่านน้ำไทยนะครับเพราะฉะนั้นเรือเหล่านี้เนี่ย ลักลอบเดินทางเข้ามาในน่านน้ำไทยนะฮะโดยไม่ผ่านทั้งพิธีการกรมศุลกากรและไม่ได้แจ้งทั้งกรมเจ้าท่านะครับแล้วก็กรมประมงนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราทำการตรวจสอบนะฮะวันนี้ทั้งผมเองนะฮะทั้งท่านผู้จัดการฐานทัพเรือนะครับแล้วก็ทั้งกรมเจ้าท่านะครับกรมประมงแล้วก็กรมศุลกากรนะเราได้บูรณาการทำงานร่วมกันนะครับโดย นำในส่วนของศูนย์พิสูจน์หลักฐานนะครับนิติวิทยาศาสตร์เข้ามาตรวจสอบก็ปรากฏว่าเรือที่เราเห็นอยู่นะครับ เมื่อลอก แผ่นป้ายหัวเรือออกนะครับนะ จะเป็นเรือทั้งหมดเนี่ยเป็นเรือของสัญชาติมาเลเซียทั้งหมดนะครับ ที่เดินทางออกจากท่าเทียบเรือของมาเลเซียนะครับ3ลำแรกเนี่ยเดินทางออกจากท่าเทียบเรือมาเลเซียแล้วก็มุ่งตรงมายังอู่ต่อเรือที่นี่เลยนะครับนะโดยที่มีนายวสันต์เนี่ยเป็นเจ้าของอู่ต่อเรือนะฮะ จากนั้นเนี่ยอีก2ลำก็เดินทางออกจากท่าเทียบเรือของมาเลเซียเช่นเดียวกันแต่แวะพักที่ท่าเทียบเรือของตากใบ แล้วก็มายังอู่ต่อเรือที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมเนี่ย มีการแจ้งการเข้าออกท่าเรือเนี่ยช้ากว่ากำหนด นะพอสมควรนะครับพร้อมทั้งยังปลอมแปลงทะเบียนเรือนะปิดบังอำพรางซ่อนเร้นในส่วนของทะเบียนเรือนะครับเพราะฉะนั้นเรือทั้งหมดทั้ง5ลำเนี่ยวันนี้เราตรวจพบแล้วแล้วแจ้งข้อกล่าวหาแล้วแล้วออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมด18รายนะครับเป็นเจ้าของเรือ3รายใน5ลำนะครับแล้วก็ลูกเรือที่เหลืออีก15คนนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องกลับเรียนว่าความผิด มีความผิด2ส่วนนะครับ1การลักลอบนำเรือประมงเข้ามาในน่านน้ำไทยนะโดยไม่ผ่านพิธีการทางกรมศุลกากร ส่วนนี้มีโทษอัตราโทษจำคุกนะครับ ไม่เกิน10ปีสูงสุด10ปีนะปรับ4เท่าของราคาของ รวมทั้งค่าอากรด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งเป็นความผิดตามพระราชกำหนดของประมง ส่วนนี้โทษหนักนะครับนะส่วนนี้ มีความผิดฐานปรับอย่างเดียวนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ปรับตั้งแต่600,000 บาทขึ้นไปนะฮะจนถึง30 ล้านบาท นะครับเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่า ตามขนาดของเรือ ทั้ง5ลำเนี่ย มี ทั้ง30 ตันกรอสนะครับ210 207นะครับ148 ตันกรอสนะครับทั้ง5ลำเพราะฉะนั้นผมรวมนะฮะทั้ง5ลำจะถูกปรับ รวมทั้งสิ้นแล้ว 67.8 ล้านบาท นะครับเพราะฉะนั้น